ลูกทุ่งตะลอนทัวร์มาแล้วครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับมาแล้วนะครับตามสัญญานะว่าสารพันบันเทิงของเรานะครับในช่วงลูกทุ่งตะลอนทัวร์วันนี้อย่าเพิ่งตกใจอย่าคิดว่าศิลปินลูกทุ่งวันนี้ อาจารย์สวัสดีคร
สวัสัดีครับสวัสดีฮะ
บ โอ้โหอันนี้อาจารย์แดงเป็นคุณ ปู่ทวดหรือว่าเป็น
คือถ้าหากว่านับกันตามหลักของความเป็นเพื่อนนะฮะ
ครับ
ก็ก็ผมคิดว่าน่าจะเป็น เป็นตามากกว่า
อ๋อฝั่งตาคุณแม่ฝั่งคุณแม่เนาะ
ครับครับทั้งคุณแม่ทั้งคุณพ่อนั่นแหละครับ
<laughs> ให้เป็นตาทวด
เออ
เออตาทวดของน้องมีน
<laughs> ได้ครับได้ได้ ครับครับครับ
ตามที่เราบอกกันแล้วนะครับว่าศิลปินวันนี้เป็นลูกศิษย์
ครับ อืม
คนล่าสุดของอาจารย์มืดไข่มุก
อืมครับครับใช่ฮะใช่ใช่
โอ้แต่บังเอิญว่าเป็นหลานของคุณตาแดง
ครับครับ
คุณตาแดงก็มีผลงานเพลงที่เป็นงานเขียนเพลงไว้เยอะแยะไปหมด
ครับครับพอสมควรครับ
เออแต่อยากจะให้หลานสุดสวยคนนี้ถ่ายทอดเพลงของตัวเอง
ฮะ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 
โอเคดังนั้น
ฮะฮะ
ไม่ต้องไปไกลเลย
ครับ
ค่าเพลง ใส่ย่ามหรือว่าใส่กระเป๋า
โอ้โหครับขอบคุณมากนะฮะเอ่อคือก่อนอื่นเอ่อผมจะต้องขอกราบขอบพระคุณบรรดาท่านผู้ชมที่เคารพด้วย
ครับ ครับ
เอ่อสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือ พี่มืดนะครับพี่มืดไข่มุก
อืมคนนี้เลย
เอ่อซึ่งที่บรรดาลูกศิษย์เรียกว่าครูมืด
ครับ
นะฮะแล้วก็ขอขอบคุณลูกเสิร์ชด้วย
ครับผม
ฮะรุ่นนี้น่าจะเป็นลูกเสิร์ชนะฮะจะขอเล่าถึงความเป็นมาของเพลงสักนิดหนึ่งดีไหมลูก
<laughs> ครับใช่เลยครับ
คือในความเป็นจริงแล้วเนี่ยนะครับเพลงนี้ผมเองได้แต่งไว้นานแล้วนะลูกนะ
อื
คือลุงเองนี้ได้แต่งไว้ดมนานแล้วคือแต่งตอนอยู่ในป่า
ม ครับ
ไม่ได้ไปทำสิ่งใดๆนะครับคือเราไป อาโค่นตัดยางกรีดยางตามประสาคนบ้านนอกคอกนา
อ๋อเป็นเจ้าของสวนยาง
ไม่ใช่สิครับถ้าเจ้าของสวนยางก็คงจะไม่มีเพลงนี้ลูก
อุ้ย อ้าวเหรอ
เมื่อเมื่อเมื่อเข้าไปแล้วเนี่ยคล้ายๆกับว่าเราเราไปกรีดยางของเขาคือในเมื่อไม่ไม่ได้ตามกำหนดและฝนฟ้ามันตกเนี่ยเราก็ไม่สามารถที่จะออกมาได้
อืม อืม
เมื่อไม่สามารถที่จะออกมาได้เนี่ยครับความคิดถึงของของจิตใจที่มีต่อใครบางคนนะครับ
ครับ
มันก็บังเกิดขึ้น ทีนี้ไอ้ความคิดถึงดังกล่าวนี้มันประกอบด้วยวิตกจริต
อืม
คิดว่าคนที่เราคิดถึงเนี่ย มันจะเป็นเหมือนดังที่เราคิดไหม
อืมก็เลยออกมาว่า พรื้ไม่ทางนู้
คือออกมาว่าเป็นสำเนียงปักษ์ใต้ขอบคุณมากคือออกมาว่าผลือมั่งถังนู
อ๋อพรื้มั่งทาง่นู้
อาแปลเป็นไทยก็คือหมายความว่าเป็นยังไงบ้างทางโน้น
โอ
คำว่าทางโน้นในที่นี้ก็คือทางโน้นก็คือเอ่อจะ
้ คนที่เราคิดถึงคนที่เรารัก
อาคนที่เราคิดหาอาคนที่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 ลุงคิดถึงเนี่ย
อื ม ครับ
ในเนื้อเพลงนี่ยืนยันแน่นอนเลยว่าเป็นผู้หญิงไม่ใช่เป็นเกย์หรือเป็นตุ๊ดนะฮะ
<laughs> คน
อ่า
คนบ้านคนบ้านเรา
ใช่ใช่
แต่เราออกจากบ้านมารับจ้างกรีดยาง
ใช่ใช่ใช่ลูก
อืมทางใต้บอกว่าตัดยาง
อ่า ตัดยางครับ
ครับผม
หรือมั่งถังนูทีนี้ ความวิตกกังวลดังกล่าวแล้วเนี่ยอันนี้ลุงไม่ใช่ดูถูกเหยียดหยามผู้หญิงนะลูกนะ
ครับ
ผู้ชายก็เหมือนกัน
อืม
ธรรมชาติของจิตใจคนก็เปรียบเหมือนเสาหินแปดศอกตอกเป็นหลัก
อืม
ไปมาผลักแม้แต่เสาก็ยังไหว
ครับ
ผู้หญิงคนดังกล่าวที่ลุงคิดถึงนี้นะลูก น่าจะไหว นะฮะน่าจะไหว
อืม
เมื่อเหตุการณ์เป็นเช่นนี้แล้วเนี่ยลุงไม่รู้ที่จะทำประการใดจึงตัดสินใจเขียนเพลงนี้ขึ้นมา
อืมเขาเรียกบรรยายจากใจของลูกผู้ชายคนหนึ่งที่คิดถึง
จากจากจากใจลูกนะที่คิดถึง
อื ม
นะที่คิดถึง
อ่า ก็เลยกลายมาเป็นเพลงนี้
หรือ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 ลูกจะ เกิดจะอยากจะเป็นเหมือนอย่างที่ในอดีตที่ลุงคิดถึง
อยาก <laughs> ก็ได้นะเออถ้าสมมติว่า
<laughs> อย่าเลยลูกมันทรมาน
เออใช่ไหม
อาทรมานลูก
แต่มันเป็นชะตาชีวิตของคนเราบางทีมันก็ต้องเป็นอย่างนั้น
ถูกต้องเสิร์ชถูกต้อง
ในเมื่อมันเป็นอย่างนั้นแล้วเราต้องทำยังไงให้มันหายจาก คำว่าวิตกกังวล
ในทัศนะของลุงแล้วลุงคิดว่าถ้าสมมุติว่าเราเอาความแค้นความวิตกกังวลมากลายเป็นความพยาบาท
อืม
มันไม่ใช่เป็นวิถีของของมนุษย์ลูก
ครับ
นะฮะมันอาจจะเป็นวิถีของเดรัจฉานลุงคิดว่าน่าจะเอาวิกฤตเนี้ย
อืม
ให้กลายเป็นวรรณกรรม
อืม
มันก็จึงออกมาเหมือนดังที่เสือเสือเห็นนี่แหละลูก
โอ้โหนะครับแล้วการถ่ายทอดบทเพลงนี้
นะฮะ
สมใจคุณตาทวดหรือยังว่าหลานสาวน้องมีนถ่ายทอดเพลงนี้เออ
ถ้าหากว่าพูดถึง ก้นบึ้งดวงใจที่แท้จริงว่าสมใจหรือยัง
ครับ
คือยังไม่สมใจลูก
อื
เพราะว่าเหตุที่พูดอย่างนี้เพราะว่าเพลงที่สมใจนั้นลุงยังไม่ได้เขียน
ม
ฮะ
<laughs> ที่สมใจคือผิดหวังสมหวังหรือว่าอกหักหรือยังไง
เนี่ย เกี่ยวกับตัวลุงใช่ไหม
ใช่ จะต้อง
ยอมรับลูกว่าอกหัก ก็ขอฝากเตือนลูกหลานที่ฟังรายการนี้อยู่นะครับว่า
ครับ
อย่าทำความอกหักให้พ่อแม่เจ็บช้ำน้ำใจ
อืม
จงสร้างความอกหักให้เป็นแรงบันดาลใจในอันที่จะก้าวไปข้างหน้า
ครับ
ฮะอ่า
ให้มันเป็นบทเรียน
ใช่ใช่ใช่
นะครับ
แต่บทเรียนมาราคาแพงไม่จำเป็นลูกจะซื้อบ่อยๆฮะ
ใช่ไหม
ฮะจริงๆนะ
เพราะชีวิตมนุษย์ของเราเริ่มต้นใหม่ไม่ได้บ่อยครั้งนัก
อืมใช่ใช่ใช่
เพราะอยู่ที่โอกาสใช่ไหม
อ่าฮะเป็นสัจธรรมเป็นสัจธรรมทีนี้ลุงขออนุญาตพูดสักนิดหนึ่งว่าทำไมที่ลุงตัดสินใจออกมาจากแดนดงป่าเพื่อที่จะมาปลูกฝังและสร้างลูกมีนายการ
อืม ครับ ครับ
นะฮะสาเหตุสองประเด็นประเด็นที่สำคัญมากที่สุดซึ่งไม่มีใครรู้แต่มีพยานหลักฐานยืนยันเป็นที่ประจักษ์ชัด
ครับว่า
ว่าเพราะ แรงอธิษฐานและความกตัญญูกตเวทีที่มีต่อคุณทวดของเด็กคนนี้คืออารังสรรค์จีรสุข
โอ้
ฮะเรื่องนี้พี่มืดรู้ดีเจ้าของเพลง เป็นเมียทหารก็ต้องนอนนับขวดเป็นเมียตำรวจก็ต้องนอนอ่าโอเค
แม่ตำรวจก็ต้องนอน โอ้โห
ฮะท่านเป็นปรมาจารย์แล้วอารังสรรค์จีรบุตรเนี่ยโอ้สงสัยมันอยากจะให้เป็นสปอนเซอร์หรือไงนะฮะยกยกยกขึ้นเลย
อ้าว ใช่ดิอันนี้แหละ
<laughs> ครับ
<laughs> มันอยากให้ให้ให้ทวดเอาให้หลานชิมเออ
อ๋อได้ได้ได้เอาเอาเอาช้างศึกไปด้วยนะลูกฮะโอเคนะครับโอเค
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้
อ่าจ้าจ้า
ให้ให้ตาทวดดื่ม
ทีนี้ อารังสรรค์จีรสุขเจ้าของวงดนตรีจีรบุตรนะฮะอ่าซึ่งเป็นวงเดียวที่ถ้วยพระราชทานได้รับ
จิรบุตรโอ้ครับ ครับ
จากใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท
อืม
นะฮะทีนี้ อารังสรรค์นี่เป็นคนสร้างลุงขึ้นมาเมื่อหลายสิบปีก่อืน
อ ม
ฮะอารังสรรค์นี่มีทายาทคนหนึ่งชื่อว่าโอจีรบุตรฮะ
ครับ
นั่งอยู่ตรงนี้แหละครับข้างหน้านั่นเลยฮะ
โอ้ครับ
ฮะทีนี้ เมื่อเมื่อท่านสร้างขึ้นการเวลามันเนิ่นนานไปแต่ว่าในหัวใจของลุงเนี่ยไม่เคย ไม่เคยลืมลืมเลือนอารังสรรค์ คิดว่าทำยังไงดีจริงเราจะได้มีโอกาสตอบแทน
อืม
พระคุณที่ท่านมีอยู่กับเรา
ครับ
นะครับ ก็เคยตัดสินใจว่าสามสิบกว่าปีที่ไม่ได้เจอโอ นะฮะ
ครับ
จึงตัดสินใจขึ้นมาคิดว่า ในเมื่ออารังสรรค์กลายเป็นดวงวิญญาณไปแล้ว
อืม
เราก็ยังไม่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 ละเลยต่อความกตัญญูสิ่งหนึ่งที่จะตอบแทนท่านได้ก็คือสายเลือด
อืม
ก็คือลูกมีน
ครับ
จากรุ่นสู่รุ่นกลายมาเป็นรุ่นนี้
ครับ
ลุงจึงออกมา
อืม บทเพลงที่ได้สร้างสรรค์แล้วก็นำให้น้องมีน อัยการใช่ไหม
ใช่ใช่ลูก
สาวสวยคนนี้เธอจะถ่ายทอดได้ขนาดไหน
ครับ
เดี๋ยวสักครู่เราไปชมมิวสิกวิดีโอแล้วก็มาพูดคุยกับเจ้าตัวเลยน้องมีนอัยการนะครับตอนนี้ต้อง
ครับขอบคุณมากไม่รู้ว่าลุงหมดหน้าที่ยัง
โอ้ยต้องขอบคุณมากๆเลยแค่นี้ก็รู้แล้วว่างานผลงานอีกเยอะแยะมากมายในย่ามใบนี้
ครับ
เดี๋ยวจะต้อง
ถ้าจะขอก็บอกตรงๆไม่ต้องขี่ม้าเรียบค่ายนะลูก
<laughs> เดี๋ยวจะ เดี๋ยว เดี๋ยวจะต้องดูว่ามีเพลงอะไรที่เหมาะ เพลงอะไรที่มีลูกหลานอีก โดยเฉพาะลูกศิษย์อาจารย์มืดนี่
ครับครับ ครับ
เยอะมาก
เยอะเยอะเยอะครับ
อ่า
ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณพี่มืดไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับในความเป็นจริงแล้วเนี่ยพี่มืดกับผมนี่ก็ไม่ใช่ใครที่ไหน
ครับ
ท่านก็รู้อัตชีวประวัติของครูมืดเป็นอย่างดีแล้วฉะนั้นการที่ได้มีโอกาสครูมืดมาช่วยสนับสนุนเป็นแรงใจนี้ไอ้ไม่ไม่ไม่ใช่พูดต่อหน้าแล้วมายอ
ครับครับ ครับ
สรรเสริญนะครับว่า
อืม
ลุงมีกำลังใจที่จะก้าวสู้ต่อไปขอกราบขอบพระคุณพี่น้องที่เคารพทุกท่านกราบขอบพระคุณนะครับคุณครูมืดไข่มุกแล้วก็ขอขอบใจเพื่อนโอจิราลุและก็ลูกๆหลานๆทุกคนตลอดถึงดีเจเสิร์ชด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ เอาละครับคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาพบกับน้องมินอัยการนะครับ สาวสวยคนนี้เธอจะมาโชว์ความสามารถในรายการของเรา แล้วก็มาพูดคุยกันถึง ต้องบอกว่าความเป็นมาเป็นไปกว่าจะได้จับไมค์มาร้องเพลง และก็ถ่ายทอดผลงานเพลงของอาจารย์แดงนะครับวันนี้ขอบคุณมากๆครับอาจารย์
ครับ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 ขอบคุณแทนลูกมีนและก็ขอบคุณทุกเสียงทุกสายทุกกำลังใจนะครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านด้วยกราบขอบพระคุณมากสวัสดีครับ
ครับ ครับ
ลูก ตะลอนทัวร์มาแล้วครับ
ฝากเพลงเพลงนี้ถึงคนดีที่อยู่ขอบฟ้า ลมเอ๋ยจงพาหอบความรักข้าให้ถึงเขาที่ จากใจ ดวงน้อยที่ยังคอยในดงพงพี โอ้ว่าคนดี บัดนี้ลืมรักหรือยัง ทางนี้รักยังเหมือนเดิมช่วยเสริมและยังคงหวัง ทางโน้นเป็นไงมั่ง ส่งเสียงดังให้ฟัง สักครา จากใจ จริงจัง ด้วยความหวัง พลังดาว อยากรู้เรื่องราวหัวใจของใคร บางคน ทางนี้รักยังเหมือนเดิมช่วยเสริมและยังคงหวัง ทางโน้นเป็นไงมั่ง ส่งเสียงดังให้ฟัง สักครา จากใจ จริงจัง ด้วยความหวัง พลังดาว อยากรู้เรื่องราว หัวใจ ของใคร บาง คน